สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจรรวยๆหวยแม่นๆนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยนะคะ เป็นคลิปของฮานอย ต้องการเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แบ่งปันแนวทางของฮานอย พอดีว่าปกติจะทำ ดาวโจนส์นะคะปกติจะเน้นดาวโจนส์แต่ทีนี้ แอดลองไปค้นหาสูตรไปลองทำหลายๆสูตรดูนะคะ สำหรับฮานอยที่ทำมาก็ได้ อาทิตย์นะคะ อาทิตย์กว่าๆแล้ว นะคะ ลองทำดูมันก็ ค่อนข้างจะเข้านะคะทุกวันเลยนี่ค่ะที่แอดทำลงสมุด นะคะ ก็จะ ประมาณนี้อันนี้คือนอย <coughs> คือฮานอยปกตินะคะฮานอยปกติ นี่ค่ะ ที่แต้มสีนี้ก็คือ ที่ทำได้นะคะที่เข้าทุกวันนะคะแต่ละวันอันนี้ก็จะเป็น VIP นะคะฮานอย VIP นี่ค่ะที่แต้มสีนี่ก็คือ ที่เข้านะคะที่เข้าแอดก็เลย มาลองทำคลิปนะคะทำคลิปขึ้นเพิ่มจาก ดาวโจนส์นะคะเพิ่มจากดาวโจนส์ ก็เพื่อที่จะ เป็นแนวทางเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่ชอบลุ้นฮานอยกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะสำหรับฮานอยคลิปแรกนะคะจะเป็นวันเสาร์ เมื่อวันนี้นะคะย้อนหลังให้ดูก่อนวันนี้ วันที่8เนาะ ฮานอยปกติจะปิด72627นะคะที่ทำก็คือเข้านะคะเข้า3ตัวเลย นี่ค่ะ มี6มี2มี1มี5มี7แล้วก็มี7นี่ค่ะก็เข้าทั้ง27เข้าบนล่างเลยนะคะแล้วก็3ตัวด้วย เมื่อวานนี้ก็เข้า3ตัว854นี่ค่ะ854นะVIP ก็เหมือนกัน VIP เมื่อวานนี้ก็เข้าค่ะ3ตัว บนล่างด้วย แล้วก็ วันนี้ไม่ได้ ไม่บนล่างนะคะแล้วก็3ตัวไม่เข้าแต่ว่าเข้า2ตัวคือ18นะคะ อันนี้คือย้อนหลังให้ดูทีนี้ก็เลยจะมาทำคลิป นะคะเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันกันแต่ถ้าหลุดมีเข้ามีหลุดก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ แอดก็ไม่ทราบก็คือลองผิดลองถูกมานะคะ ฮานอยนะคะพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ สำหรับวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ ที่ 9 มกราคม 2564 พิเศษนะคะชุดเด่น พิเศษชุดเด่นก็จะมี คือพิเศษนี่ จะเท่าที่ทำมานะคะจับสูตรยากมากลองหลายๆสูตรก็ จะเข้าแค่หลักนะคะจะเข้าแค่หลักแต่ว่า จะไม่อยู่ในชุดเด่นสักเท่าไหร่แต่ก็มีบางครั้งนะคะบางวันก็จะมีเข้าในชุดเด่นอย่าง69 97 65 57อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากน้อยพิเศษบอกไว้ก่อนนะคะ จะเป็นแค่หลักค่ะแต่ว่าเราต้อง ดูแล้วก็จับสูตร <coughs> จับคู่เองแต่ว่าเท่าที่แอดลองจับดูนะคะ สำหรับน้อยพิเศษ นะคะ ก็จะมี 6 4 6 5 6 4 6 5นะคะ 4 7 5 7นะคะ แล้วก็ 6 1 6 3นะคะ ก็คือ พรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่เน้นที่หลัก6นะคะเน้นที่หลัก6นะคะ6กับ5เนี่ยค่ะ เน้น6กับ5นะคะอันนี้คือที่แอด จับมานะคะ หรือว่าถ้าใครมีตัวลองเอาตัวเด่นนี้ไปลองจับกับคู่ที่เราชอบอยู่แล้วหรือว่า เจ้าที่เราติดตามอยู่นะคะว่าตัวไหนมันตรงกันก็ลองจับดูนะคะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ ส่วนใหญ่สูตรนี้ จะเข้าฮานอยปกติแล้วก็ VIP ซะส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาดู ฮานอยปกติกันชุดเด่นหนึ่ง ชุดเด่นหนึ่งก็จะมี 2 7 3 5 6แล้วก็2นะคะ อันนี้คือชุดเด่นหนึ่ง และส่วนมากนะคะ จะอยู่ในนี้เลย ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็3ตัวด้วยนะคะเท่าที่ทำมานะคะเท่าที่ทำมา ลองหมุนจับเองนะคะลองหมุนจับเองก็ได้ค่ะลองหมุนจับเองแต่ว่าอันนี้แอดจับมาให้นะคะอันนี้คือจับมาให้ก็จะมี นะคะ6 3 5 6 3 5 3 2 5นะคะ7 5 6แล้วก็ นี่ค่ะอันนี้คือที่ลองจับมานะคะ นี่ ส่วนท่าน จะลองจับเองก็ได้นะคะหมุนในนี้นะคะ และ2ตัวก็จะมี3 5 2 5 5 6 7 3 7 5 4 5อันนี้คือชุดหนึ่งนะคะชุดเด่นหนึ่ง ส่วนชุดเด่นสอง ก็จะมี6 5 3 4นี่ค่ะ อันนี้คือชุดเด่นสอง ชุดเด่นสองที่จับให้นะคะก็จะมี4 5 4 6นะคะ นี่ค่ะส่วน6 5ก็ชนกับชุดเด่นแรกอยู่แล้วนะคะแต่ว่า3ก็เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะมีชุดเด่น2นี่จะมี4เพิ่มขึ้นมานะคะก็ลองดู อันนี้คือหน่อยปกตินะคะอันนี้หน่อยปกติ แต่ว่าอันเนี้ย จะอยู่ในนี้เลยนะคะทั้งบนทั้งล่างบางทีเข้าเลยนะคะทั้งบนทั้งล่างแล้วก็3ตัวด้วย จับดูค่ะลองจับดู ทีนี้มาดูนอย VIP นะคะชุดเด่นหนึ่ง ชุดเด่นหนึ่งก็จะมี 1 8 4 2 6แล้วก็0นะคะ นี่อันนี้ชุดเด่นหนึ่ง ก็จับเหมือนกันนะคะ VIP ก็จะอยู่ในนี้ นะอันนี้แอดจับให้นะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบจะจับเองจับเองได้เลยนะคะบางทีอาจจับแม่นกว่า แอดด้วยนะคะแต่ว่ามันก็จะอยู่ในนี้ในชุดเด่น นี่ค่ะ6 4 8 2 4 1 8 1 2 4 8 2นะคะ อันนี้คือชุดเด่นหนึ่งนะคะ2ตัวก็จะมี 4 1 2 1 8 2 68 60 นะคะ ส่วนชุดเด่น 2 VIP นะคะก็จะมี 6 9 0 3 แล้วก็ 4 อันนี้ชุดนี้เคยนะคะเคยเข้านะคะ3ตัวเลยรู้สึกจะเป็นนอย ปกตินะคะ รู้สึกจะเข้านอยปกติเคยทำได้คืออันนี้เลยเคยทำได้ตามนี้เลยนะคะและมันก็ออก690ค่ะ3ตัว690ในวันที่28นะคะลองไปดูได้28ธันวาคม2563ที่ผ่านมานี่นะคะ690ที่แอดทำได้ มันได้สูตรนี้เลย และมันก็ออก690ค่ะ และล่างออก23นะคะวันนั้นวันที่28ธันวาคมนะคะที่ผ่านมา ลองดูทีนี้เราจะมาลองจับดูนะคะของ V แอดก็จะจับ690เหมือนเดิม นะคะ เพราะว่า ฮานอยมักจะวกไปวนมาตัวเดิมๆเหมือนกันค่ะ649 930นี่ค่ะ นะคะ2ตัวก็จะมี90 49 69 30นะคะ ลองจับเองก็ได้นะคะ อันนี้คือนอย VIP เห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้จะเป็น นอยพิเศษ นะคะอันนี้นอยปกติ อันนี้ก็จะเป็นนอย V นะคะ VIP อันนี้ค่ะตามนี้ที่แอดลองจับให้นะลองดูซิว่า มันจะหลุดไหมจะขายหน้าแอดหรือเปล่านะคะเพราะว่าที่ทำมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยค่อนข้างเข้าทุกวันเลยนะคะ3ตัวด้วยติดติดกันเลยค่ะ7 8นี่เข้า3ตัวเลยทั้งปกติทั้ง VIP นี่ก็เข้า3ตัวมานี่ เนี่ยติดกันเลยนะคะ อ้อ และไอตัว690นี่ค่ะ VIP รู้สึกจะออกนะคะ วันที่4มกราคม ที่ผ่านมานะนี่ ในชุดที่แอดทำได้ก็จะมีอันนี้ นะคะนี่ มันออกอะไร605 605ไม่แน่มันออกจากอาจจะเป็น906ก็ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหม นี่ นี่มี5มี6มี9มี0แต่อันนี้จะมี6มี9มี0แล้วก็มี3มี4ที่ผิดที่ต่างกันมานะคะอันนี้จะเหมือนกันอ่ะลองดูค่ะยังไงก็ลองหมุนดูในนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของฮานอยที่แอดลงนะคะเพราะว่า ต้องการแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นส่วนจะ เข้าจะหลุดยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะถ้ายังไงก็ใช้ วิจารณญาณในการ ดูนะคะแล้วก็ ลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ ติดตามดูถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแอดก็จะพยายามหาข้อมูลหา เด็ดๆมานะคะเพื่อที่จะให้แบบว่าให้มันเป๊ะแต่ตอนนี้ก็คือ ที่ได้มาตอนนี้ก็คือตามนี้นะคะที่ค่อนข้างจะเข้าติดกันมาหลายวันแล้วนะคะทั้ง2ตัวบนล่างทั้ง3ตัวแอดก็เลยอยากแบ่งปันนะคะ ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะคะวันเสาร์ที่9นะคะของฮานอยอันนี้ นี่ค่ะ แล้วเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง นะคะถ้ายังไงก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ